สนับสนุนโดย Toyota Yaris
คอลเลกชันที่จะไป present ให้กับ Vogue สำหรับแฟชั่นโชว์นะครับ เป็นคอลเลกชัน Autumn Winter สองพันสิบสี่ สิ่งที่จะเตรียมไปคุยกับทีมงานก็จะมี สิบ ลุคนะครับที่ทาง Vogue Request ว่าอยากได้ให้ให้นางแบบใส่เดินวันนั้น แล้วก็ จะมีเพลง Music Soundtrack คร่าวๆ โจทย์ของทางที่ Vogue ให้มาก็คือจะมีจอ แอล อี ดี สามสิบ เมตรคูณสองเมตรใช่ไหมฮะ ซึ่งตอนแรกเข้าใจว่าจะอยู่บนผนังก็ได้ทำการ research ว่าจะใช้ visual ประมาณไหนครับ สวัสดีครับทีมงาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สัญชัย
ตอนนี้อัปเดตนี่นี่คือสีอะไรอ่ะ
อืม cobalt blue ครับ พอดีว่าเสื้อยังไม่เสร็จเลยทำเป็น Photoshop มาให้ก่อน
อ่ามา
มีหลายเรื่องมาปรึกษาครับ เพราะว่าตอนแรกก็เราก็ยังไม่แน่ใจกับขอบเขตของของการจัดโชว์ใช่ไหมฮะ ก็เออมีเทคโนโลยีจอ แอล อี ดี เข้ามาเสริมด้วย ซึ่งก็เป็นอะไรที่ยังไม่เคยทำมาก่อน ก็เออมีมีอยู่ สองสาม ไอเดียที่อยากลองดูฮะแต่ว่า
มา ได้เลย
ไม่แน่ใจว่าขั้นตอนจะอาจจะต้องมีขั้นตอนการถ่ายทำหรืออะไรหรือเปล่า ซึ่ง
ซึ่งต้องหนูต้องทำเองนะ
ฮะสามารถส่งเป็นไฟล์มาได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งสเปคของจอไปให้
ครับ
ว่ามันจะมีฟังก์ชันไซส์อะไรบ้าง เพราะว่าจอนี้ยาว สามสิบ เมตร
ที่ที่มี choice ให้เราว่าเราอยากได้น้ำอย่างเดียวก็เป็นน้ำโอลิซันมาแล้วกระเซ็นเป็นน้ำขึ้นไป น้ำอย่างเดียวก็ได้หรือจะเป็นควันอย่างเดียวก็ได้ หรือจะเอาสองอย่างก็ได้เพราะมัน fade ได้ไง
Ideally ถ้าได้สองอย่างก็เจ๋ง แต่ว่าเราต้องดูเรื่อง post production ใช่ไหมพี่
ใช่แต่จริงๆน้ำเนี่ยนะ close up เข้าไปหน่อยจะสวยกว่าและ slow motion อย่างที่แกว่าต้องสวย ไฟข้างหลังอย่าลืมจะเอาสีอะไร ฝากดูเรื่อง combination สีนะตอนนี้เนี่ยกับพื้นเวทีเพราะชุดเราค่อนข้างจะดำ
ก็คืออยากให้มัน impact โดยที่ไม่ได้ distract เสื้อผ้าหรือไม่ได้แบบดึงความสนใจทั้งหมดไปจากเสื้อผ้า อยากให้เป็น องค์ประกอบเสริมมากกว่า คือก็คืออยากให้คนดูเห็นเสื้อผ้าเป็นโฟกัสอยู่ดีครับ
กะจังหวะดีๆอย่างเช่นตัวมีโค้ทใช่ไหมตัวนี้เป็นเสื้อตัวเดียวแขนกุดตัวนี้อาจจะมีทับโอเวอร์โค้ททำสีมาพิเศษเพื่อโชว์ก็ได้นึกออกป่ะทำให้มันได้ mood ของเราอะดีโอลิซันเพียงแต่ว่า layer สำคัญ styling สำคัญ
<laughs> อยากเอามาเผื่อด้วยฮะเพราะว่าตอนที่จัดลุคตอนแรกบนบอร์ดกับพี่สัญชัยก็มีความเห็นกันว่ายังมีอะไรที่ต้องเติมบ้างเราก็ในในวันนี้เป็น casting แล้วเราก็เอาให้ชัวร์เผื่อมีอะไรขาดเหลือฮะ
แต่อ layer ข้างในของมันที่อทำ pattern ตัวนี้มันน่าสนใจกว่านะ เนี่ยเส้นนี้กับเส้นใช่น่าสนใจกว่าตั้งเยอะ สวยอยู่แล้วชุดแดงชุดนี้โดยที่ไม่ต้องมีแจ็คเก็ตแต่สวยอยู่แล้วนะ เนี่ย detail มันดูน่าสนใจกว่า cutting มันสวยทับตัวอื่นได้ Color tone สำคัญสำหรับเขาเพราะว่าเสื้อเขาเป็นเสื้อ minimal cut นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เสื้อพวกนี้มัน need คนซึ่ง intellectual นิดนึงคือคนที่มี look cool นิ่งนะฮะโชว์ก็ต้องนิ่ง cool เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างยากนิดนึง
ตอนนี้เรื่อง set setting กับออองค์ประกอบเนี่ยยังเป็นช่วงทำการบ้านอยู่แต่คิดว่าใกล้ใกล้ใกล้ความเป็นจริงแล้วฮะ ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วง research อยู่นะฮะไอเดียไอเดียบางไอเดียที่คิดว่าจะทำได้เนี่ยพอไปถึงเวลาจริงๆแล้วยังทำไม่ได้ก็เออหลังจาก fitting ด้วยก็เสื้อผ้าบนนางแบบก็ไม่ฟิตร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องมีการกลับมาแก้ไขปรับไซส์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เพิ่มไหมควรจะเพิ่มนะอีกสักตัวหนึ่งเนี่ยแทนตัวไหนแทนตัวนี้ยังได้เอามาใส่กับแทนตัวเนี้ย มันสวยนะไม่ใช่ไม่สวยแต่มันหลุดคือตัวน้องฝนเออป้าย